สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกล่อง AI Box นะครับในรถไฟฟ้า AION นะครับ Y Plus นะครับสำหรับทุกรุ่นนะครับของ AION นะครับสามารถใช้งานกับกล่องของเราได้หมดเลย การใช้งานง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเสียบสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวนะครับ ตัวกล่องก็จะทำงานผ่านระบบ CarPlay ของตัวรถเลยนะครับเพื่อสามารถสั่งซื้อไปติดตั้งเองได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะใช้งานไม่เป็นหรือว่าติดตั้งยากนะครับ เพราะว่าเราจะมีทีมงานนะครับ สอนการใช้งานแบบละเอียดครับ หลังจากได้รับสินค้าไปแล้วนะครับผมเพื่อให้เราเข้าไปดู YouTube ทีวีออนไลน์ Netflix Disney Plus แผนที่นะครับ ระบบต่างๆนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของตัวรถนะครับ ระบบเดิมใช้งานได้ปกติ ไม่มีผลต่อประกันและ Waranty ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ลูกค้ายังสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนะครับใน Google Play Store นะครับ แค่นี้นะครับ การขับรถของเราก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันมาให้เราดูมากมายเลยนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่เรายังสามารถแบ่งหน้าจอนะครับเป็น สอง จอเพื่อดูแอปพลิเคชันใน สอง แอปพลิเคชันได้ เช่น เราดู YouTube แล้วเราจะดูแผนที่ไปในตัวนะครับ ขออนุญาตแจ้งสเปคตัวกล่องคร่าวๆนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านทราบนะครับผม ตัวกล่องของเรานะครับจะมีอยู่ สอง สเปคนะครับ ก็คือ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ กล่องของเรานะครับจะใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกหกห้า นะครับ แปด Core เร็วแล้วก็แรงนะครับ สบายๆเลยในการใช้งานของเราต่างๆ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ สามารถไปต่อจอเพิ่มนะครับสำหรับรถตู้รถ เอส ยู วี นะครับที่ต้องการต่อจอเพิ่มออกได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ของเราเนี่ยสามารถเล่นกับทีวีที่บ้านได้ด้วยนะครับ เพียงเอาไปต่อกับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ใช้รีโมทในการเล่นนะครับผม สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ และมีแอดมินคอยตอบคำถาม ดูแลเรื่องซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันนะครับ ตลอดการใช้งานนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ในทุกช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ นะครับผม สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผ่านเพจ Facebook และ ไลน์ นะครับ แล้วก็จะมีทาง Shopee นะครับ สามารถผ่อนผ่านบัตรนะครับ ได้ทุกธนาคารนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีส่วนลดอยู่ใน Shopee นะครับผม ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับผม ขอบคุณนะครับ